เฮ้ยเฮียไม่ทันว่ะจานเอาไงดีวะ
เฮียไม่ทันว่ะหมดว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อยังว่ะเทสไปถามดิ
เฮ้ยหมดว่ะ
เดี๋ยวเช็คเดี๋ยวเช็ค
ขอสักจานนึงขอสักจานนึง
เฮ้ยน่าจะยังน่าจะยัง มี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 
ทานนี่ครับ
แดงกรอบครับผมแดงกรอบ
ใส่ทุกอย่าง
ครับทุกอย่างทุกอย่าง
ของผมทุกอย่างเหมือนกันครับ คุณอ่ะ โอ้โหทุกอย่างทุกอย่างสามเลยครับ
หกสิบหรือเจ็ดสิบครับเท่าไหร่
เจ็ดสิบครับเจ็ดสิบอ่ะ
โอ้โหข่มดิผมเอาหกสิบครับ
ผมเอาห้าสิบ
ไม่มี
หกสิบหกสิบ
หกสิบสองจานเจ็ดสิบ
โอ้โหฟังเสียงก็อร่อยแล้วเทสนั่งเลยเทสนั่งเลย โอ้โห น่ากินครับ
อันนี้หกสิบหรือเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบจ้า
เจ็ดสิบราดน้ำเยอะนะครับ
จ้า
ครับผม น้ำหอมมากครับ
จ้าหอมเลยกำลังเดือดเลยแตงกวาใส่นะจ๊ะ
ได้หมดเลยครับ
เจ็ดสิบไปเลย
เจ็ดสิบครับขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ประมาณแปดโมงครึ่งถึงประมาณบ่ายสามหรือไม่ก็ของหมดก่อน
หมดก่อนก็เก็บเลย
จ้า แต่ถ้าหมดเร็วยังไม่หมดเวลาก็ของมาเติม
อ๋อก็ได้กินแน่ถึงบ่ายสามอ่ะ
ใช่ ถ้าเที่ยงหมดก็เติม
ผมขออนุญาตถามได้ไหมครับขายมากี่ปีแล้ว
นี่รุ่นที่สามแล้วอ่ะ
รุ่นที่สามแล้วร้อยไหม
น่าจะเจ็ดแปดแปดสิบ
แปดสิบ
เจ็ดเจ็ดสิบแปดสิบนะเพราะคนที่อายุแปดสิบกว่าเก้าสิบอ่ะเขามากินเขาบอกเขากินแต่เขายังหนุ่มๆก็น่าจะประมาณเก้า
อ่า ประมาณเก้าสิบปี
เพราะว่า รุ่นแรกเขาไม่ได้บันทึกไว้ว่าเขาขายเมื่อไหร่
เขาขายตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
สืบทอดต่อกันมา
ครับ แล้วทำการค้าเนาะปกติไม่ได้จดไม่มีเวลาบันทึก
ไม่ไม่ได้ไม่เหมือนคนสมัยนี้
ใช่ครับ
คือเขาทำมารุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยหมูกรอบน่ากินมาก
ก็อาศัยคนที่มากินนั่นแหละมานั่งเล่าให้ฟัง
อืมคนเก่าแก่ที่เคยกิน
โอ้มากินตั้งแต่ อายุเท่านั้นเท่านี้
อันนี้เหมือนเป็นเป็นหมูอบใช่ป่ะครับหรือว่า
หมูแดงเหรอหมูย่างจ้ะ
อ๋อหมูย่าง เดี๋ยวจานนี้ผมถือไปเองก็ได้
ค่ะถือเลย
ขอช้อนหน่อยครับ อันนี้หกสิบฮะผมครับ ขายรุ่นที่สามนะเขาบอกว่าแปดสิบเก้าสิบปีได้อยู่นะมีแน่มีแน่มีแน่
มีแน่ๆนะครับแปดสิบเก้าสิบปีแปดสิบเก้าสิบ เจ็ดสิบ
แปดเก้าสิบสามสิบสี่สิบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ผมนอนตะแคงผมนอนตะแคงผมชอบกินหมูแดงช่วยผมด้วยเนี่ยมึงไม่ไวพอไง
ใช่
ถ้าไหวแล้วแบบนี้คงไม่ไหวหรอก อันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมหยอก เล่นไปต้องเช็คไปเหมือนลูกพี่เลยกตัญญูวันนั้นไปออกไอ้นี่ยาระบายอ่อนกับโคตรคูลกับพี่อุ่นพอถ่ายรายการเสร็จปุ๊บพอได้ไหมพอได้ไหมแล้วยังไม่ขัดคนแม่งแซวพอได้ไหมพอได้เลยพอได้ ติดไม่มั่นใจ
โอ้โหทำไวถ้าอย่างนี้กูไม่เอาดีกว่า โอ้ผมนอนตะแคงเจ้าข้าวกินหมูแดงนั้นจ้ะ
ไม่ไหวดีกว่า ไม่คิดดีกว่า
มันมันไม่คล้องจองอ่ะ
ไอตอนหมูแดงนอนตะแคงก็ได้ละเสี่ยงไปตายตอนจบ
ได้ไหมจ๊ะ
ไม่ไหวดีกว่า
เฮ้ยน้ำจิ้มติดถั่วเว้ย ไม่คนละทางกับร้านผมเลยนะ
อ่าใช่ใช่ของคุณจะเป็นอีกทางหนึ่ง
ใช่คุณทางไหนทางไหน
ทางซ้าย อันนี้ไม่ไหว แล้วไม่ดีด้วย
คือมึงไม่นอนตะแคงอะไรไปก่อนก็ได้
เออ เอาเอาหมูแดงที่เราเคยชินเนี่ยออกก่อนนะ
อันนี้เป็นหมูย่าง
หมูย่าง
อ่ะจะเป็นหมูแดงเนี่ยแต่ไม่ไม่ได้ใส่ ที โอ เอ แบบร้านผม
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ต้องแยกกันก่อน
แล้วน้ำหมูแดงก็ต้องเอาจากที่เราเคยกินออกก่อนนะ
ใช่ครับอีกแบบนึงนะ
โอเคงั้นผมขอลองนะครับ
ฉีก
อืม
ฉีกไปอีก
เอางี้นะทุกคนที่คุณเคยกินข้าวหมูแดงมาทั้งชีวิตอะเอาออกก่อนเลยนะ เอาออกไปให้หมดเลยนะเพราะว่านี่คือข้าวหมูแดงอีกแบบนึงที่ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยผมไม่เคยกิน
มึงเชื่อป่ะเหมือนกูเลยครั้งแรกที่กินข้าวหมูแดงแบบนี้นะแต่ความรู้สึกผมทีแรกผมนึกถึงข้าวเสียโปนะ
อืม
ความรู้สึกเดียวกันว่ารูปลักษณ์มันใกล้
แต่ว่าน้ำราดอะพี่โหถ้าใครรู้ว่าในประเทศไทยอ่ะมีเจ้าไหนที่กินน้ำราดมีน้ำราดแบบเนี้ยบอกหน่อย
ๆบอกหน่อย
ไม่เคยเห็น
ผมขอไปลองอันนี้ถือว่าเป็นถั่วนำนะถั่วบดหรือถั่วตำใช่ป่ะถั่วไหม
มันเออมันมีกลิ่นถั่วใช่
มันคือถั่วเลย
แล้วผมบอกให้ว่าหมูย่างที่เขาย่างมาเนี่ยนุ่มหอมอร่อย
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือไอหมูย่างเนี้ยมองด้วยตานึกว่าจะแห้งๆแข็งๆใช่ป่ะแต่คือแบบดีเลยไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ แต่ผมว่าผมว้าวน้ำน้ำน้ำราดอะมันอีกทางหนึ่ง
ใช่
แล้วหมูกรอบเขาสวยมากหั่นออกมา
นี่ครับนี่ครับจะเลิกกินหมูกรอบไอ้เหี้ยเอาอีก
วันนี้โดนอีก
แล้วแม่งโดนอีกแล้ว
สั่งสั่งเกาเหลาดิ พิเศษป่ะพิเศษป่ะ
เกือบสั่งเกาเหลาแห้งละ
สั่งเกาเหลาแห้งมาซดน้ำโถไอเวน อีกแบบ
อืม
อีกแบบ
โอ้ เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่เราจะมี อี พี ที่แบบว่าเราให้แจ็คไม่ได้เพราะว่ามันอยู่นอกเหนือ
การที่เราเคย
อืมเอาคุณราดช็อกโกแลตไปก่อนนะ
ฟังดูอ่ะนี่ไข่อันนี้อันนี้ถือเป็นไข่พะโล้ไหม
ใช่ครับ
อ่ะแสดงว่าเพิ่มขั้นตอนไม่ต้มสี่สิบห้า
ไม่ไม่ต้มซอส
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ไม่มีอะไร แห้งอีกแล้ว
ขอลองกินไข่พะโล้
ได้ครับ แต่ผมว่าไข่ต้มพะโล้หรือซีอิ๊วพะโล้ ดำๆ
เหมือนไข่ต้มพะโล้นะ
ถ้าคุณคุณลองชิมแล้วมันจะมีหวานนะแต่ว่าผมยังไม่เห็นอะไรที่มันเกี่ยวกับพะโล้ไงผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะต้มพะโล้ไข่พะโล้อย่างเดียว
เออหรือว่าไข่ต้มซีอิ๊ว
ถูกปะ
อ๋อน่าจะเป็นซีอิ๊วป่ะ
ซีอิ๊ว
อ๋อคล้ายๆกับที่ยายเรา
อ่าฮะ
ไปคั่วกับซีอิ๊วก่อน
อืมอืม
โดยที่ยังไม่ต้องใส่
อ่า
เครื่องพะโล้ถูกป่ะ
ใช่ครับ
อืมแล้วผมขอนี่อีกทีนะ
ได้ครับ
ตอนนี้ผมบอกไม่ถูกเลยว่ารสชาติมันออกไปทางไหนผมอยากให้ทุกคนมาลองจริงมันไม่เหมือนที่ไหนเลยในชีวิตที่กินมาวันนี้
อืม อืม
confirm
เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมจัดการคุณเอง
คุณรู้อยู่แล้วอันนี้ทางคุณ
เพราะว่าผมผมคือผมผู้เชี่ยวชาญทางด้านหมูแดง
เชี่ยวชาญ หมูแดงหมูกรอบเชี่ยวชาญ
เพราะว่าทางร้านผมเนี่ยมีจำหน่ายอยู่แต่ว่าเป็นคนละทางกับที่นี่
โอ้โหที่ไหนฮะ อ่าเป็นคนละทาง
ที่ชุนหัว
อ่า
อื มแล้วคำว่าจัดจำหน่ายนี่
จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะ
โอ้โห
นี่
ข้าวหมูแดง
นี่
ข้าวหมูแดงหรือ โฟร์ เอฟ เลย
เจ้าแรกในประเทศไทย
นี่โดนอีก
โดนอีก
โดนอีก
ไม่ไม่ให้โดนใครโดนไอ้ทนายไอ้ด่า ของมันบอกของของมัน
ไม่เหมือนครับ
เจ้าผมคิดว่ามีถั่วแล้วมันจะคล้ายๆน้ำหมูสะเต๊ะ
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยแต่มีนิดนึงอ่ะพอเมื่อกี้พี่พูดถึงคำว่าหมูสะเต๊ะมันเกือบนะเออเออเออ
เหมือนนะ
แต่ก็ฉีกไปอีกด้วยอะไรบางอย่างของเขา
แม่ เลยไปหมดเลย
อืมเลยไปหมดพี่เลยหมด
แต่ข้าวข้าวหมูแดงจริงๆอ่ะเขาจะกินกับพริกดองอันนี้นะเนี่ยผมถึงถามว่ามันคล้ายๆนั่นมันนี่คือน้ำอาจารย์เลย
อ๋อ
อืม เออว่ะ
ไม่ใช่น้ำต้มใช่ไหม
ไม่แน่ใจแต่ว่า
เฮ้ย เฮ้ยพี่พูดมีขั้นตอนว่ะใช่
เพราะว่าถ้าเป็นข้าวหมูแดงอย่างร้านผมเขาจะดอง
สีดำสีดำ
ดองน้ำต้มแล้วก็แยกไป
ซีอิ๊วด
อ่ะคุณคุณลอง
ลองผมลองชิมพริกก่อนนะเผื่อเป็นเขาดองน้ำ
ว่าเป็นอาจารย์หรือเปล่าลองดูดิ
น้ำต้มน้ำต้ม
อ๋อน้ำส้ม
นึกว่าเป็นอาจารย์
แล้วตะโกนอ๋อน้ำส้มกินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ ไอ้เหี้ยวิเคราะห์อย่างดีเลย
เฮ้ยใส่ผิดใส่ผิดใส่ผิด เนี่ยคนข้าวหมูแดงหยุดไม่อยู่ต้องท่วม
ำอ่า
ต้องท่วมอีกแล้วนะ
ต้องท่วมอ่ะนี่หมูหมูนี่ก็คนละทางกับผมนะ
มันคนละทางเลย
คนละทางกันหมดคนละทางกันหมดพี่
คนละทางนะ แต่ผมคิดว่ากินกับพริกเนี่ยดีแน่
ผมว่าใช่ว่ะอันนี้ โอ้ดูไงก็ใช่
ใช่ไหม
มันบิดไปเรื่อยๆเลยพี่
หนีออกไปอีกแล้ว
มันอะไรก็ได้อ่ะ
ใช่ ใช่มันบิดไปเรื่อยๆเว้ยตอนเนี้ย
ลองลองไม่เติมไม่เติม
เฮ้ยหรือกูใส่นี้น้อยไปวะ
ผมว่าไม่น่าใช่ว่ะ
ไม่ใช่ไม่อร่อยนะกูกำลัง
มันคิดอยู่อ่ะ
จับจุดอยู่ว่ามันคืออะไรไง
ยังไงวะ
คือตอนนี้ในหัวเราจะไปคิดถึงข้าวหมูแดง
อืม
แบบเก่าอยู่ไง
ต้องทิ้งเลย
ใช่ทิ้งทิ้งไปเลย
แต่นี้แม่งอร่อย
โล่งๆเลย
ใช่
มากอร่อยอีกแล้วนะมันแปลกว่ะ
ดีอร่อยเลย
คนชอบหวานเนี่ยคือรู้อยู่แล้วว่าน้ำหมูแดงแม่งหวานแบบ
เนี่ยแต่พอมากินอะแม่งเป็นอย่างนี้เว้ยมึงต้องสู้กับความรู้สึกตัวเองก่อนเพราะความรู้สึกตัวเอง
อืม
มันจะบอกว่านี่คือข้าวหมูแดงที่ยังไงวะ
อืม
เพราะว่าเราจะไปตีโจทย์ว่าข้าวหมูแดงมันมีความอร่อยของมันแต่
อย่าไปเทียบกับที่อื่น
อันนี้ไม่ใช่อันนี้แม่งคือเฉพาะตัวมาก
เนี่ย แล้วพอกินแม่งจะกินไปเรื่อยๆเพราะว่าแม่งเพลินมาก
อ่าฮะ
ไม่รู้ด้วยรสชาติของมันคือมันใกล้กับ
มันนัวๆหรือเปล่าด้วยเนาะ
กับที่เรากินอืม เนี่ยไปไปมาๆพิเศษจะหมดแล้วนะ
อ่า
เออว่ะเฮ้ยหมดอีกแล้วอะไรวะน่ะ
เขาให้เลย
อืม
ดีนะ
ไปเรื่อยๆ
คำแรกมันงงๆอ่ะมันตั้งตัวไม่ถูกอ่ะ
ใช่มันตั้งตัวไม่ถูกเว้ย
แต่พอคำสองคำถามมาเฮ้ยเริ่มแบบเริ่มเริ่ม
แบบเอาเอ้ยได้เว้ย
ได้ได้นะ
ความรู้สึกอ่ะ
มันมาทางไอ้น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเว้ย
มันมีความเป็นสเต๊ะเอาพอพอพี่พูดอะโอเคผมนึกออกแล้วใช่ใช่
ใช่ป่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนราดเยอะไปนะ
แม่งลั่น แต่ตบนี่แต่ผมได้ซอสอันนี้ถือว่าเป็นซอสหวานไหม
ใช่ครับ
ซอสหวานเนี่ยฮะ
อ่าหวานกับเปรี้ยวมัน
หวานกับเปรี้ยวมาเจอกันแล้วตอนเขาพูดเยอะเนี่ยเขาไม่ยอมรอให้รถเข็นไปก่อนนะ เสียงก็ไม่เข้าไมค์เขาไมค์อยู่ไกล
เลี้ยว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 
เรียว
เลี้ยวไปเลย อืม
ๆเหรอเฮ้ยขอขอขอ
ซอสใช่ป่ะ
พอซอสนี้
เออมาคุณ
ขอลองหน่อยดิ
น้ำต้มนี้ไอ้เหี้ย
น้ำส้มควรเอาแต่พริกแต่พริกดีกว่า
แม่งกลายเป็นอากาศเลย
อ๋อเหรอ
เออ
จริงๆน้ำส้มอ่ะเขาก็ดองอาจาดไออาจาดอ่ะใช่แล้วเขาทำไว้ให้มันเชื่อมหน่อย
อืม อืม
เออขอใส่โอ้ย
เนี่ยแล้วต่อนี่
ไอสัตว์เยอะเหมือนกัน
กำลังดีกำลังดีไม่เยอะไป
ราดเหมือนกันประมาณนี้นะประมาณนี้นะ
คุณร้องเลยคำแรก
อร่อยเปรี้ยว
ลองกินดูก่อน ลองกินดูก่อน คุณร้องเลย ร้องเสียงหลงอ่ะ
โอ้ย หลงพอไหม
เอ้หลงลงลายหลงลงลาย เออยิ่งดมแม่งก็ยิ่งเหมือนสเต๊ะว่ะ
ใช่ไหม
พอพี่พูดมาสมองแม่งเริ่มจับใจความได้แล้ว
อืม ว่ามันเป็นทางนั้น
ปั๊บ เป็นไง ออกตา
พอมันได้เครื่องมันไปปุ๊บมันชัด ว่ามันคืออันนี้
อืม อันนี้ก็ง่ายเลย
ว่าเฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยหรือว่าเนี่ยมันคือน้ำจิ้มข้าวหมูแดงในยุคแรกวะ หรือว่าแม่งคือข้าวน้ำจิ้มหมูแดงในของเขาเลยที่เป็น
นั่นน่ะดิ
ไม่ได้มีสูตรตกทอดจากใครแต่แม่งแม่งเป็นสไตล์ของเขาอะ
คือตอนเนี้ย คือตอนนี้เท่ากับว่าผมก็ต้องกินอย่างนี้ละถูกป่ะ
ใช่ครับใส่เยอะได้ไอ้เนี่ยเราไม่เอะใจทำไมมันถึงหมดขวดเนี่ยแล้วมันเหลือหน่อยเดียว
ปึ๊บ ก็นั่นน่ะดิ จากเต็มเต็มแม่งหมดอะแล้วก็โอ้โห
แล้วพริกก็หมดด้วยเห็นปะ
ใช่เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งฉีกจากการกินข้าวหมูแดงไปทั้งหมดเลยอะไอ้เหี้ยบ้าชิบหาย เฮ้ยดีว่ะ
ถือว่าคลิปนี้แบบ ใครไม่เคยมาดูมาดูคลิปเนี้ยถือว่าเป็นไบเบิลเลยนะในการกินร้านนี้นะ
ไบเบิลไบเบิลในการกินเพราะไม่งั้นอะเราจะไปตีค่าว่ามันคือข้าวหมูแดงที่เราเคยกินไง
ไบเบิลไบเบิลไบเบิล
อืม
ผมว่า
อืม
ถ้าถ้าคุยกับพี่เจ้าของเนี่ยเก้าสิบปีมี
แน่นอน
เทือกเทือกเนี้ยแปดเก้าสิบเลย
อื้อหือ เหี้ยยิ่งกินยิ่งใช่
ยิ่งกินยิ่งใช่
ใช่ไหม
อืม
เฮ้ย มึงมาสามล้านแล้วนะอยู่ทั้งอาทิตย์เลยมั้งเนี่ย
หมดนะ หมดข้าวมาหลายวันเลย ไม่กินแล้วสองสามวันอยู่แล้ว
เงินไม่ออกเหรอฝากบอกลูกพี่ไปเลย
ออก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 อย่าไปเล่นเดี๋ยวลูกพี่ผมเครียดอีก
เฮ้ยถ้าคำนี้ใช่นะร้านนี้แม่งไอ้เหี้ยนั่นคือไม่มีคู่แข่งอ่ะผมบอกให้
ต้องมา มาละ
เป็นทางเขาเลยมาแล้วฝนมาแล้วรีบถ่ายเลยเดี๋ยวพูดไม่ได้ยิน
ไง
เซ็นคารวะยืนคารวะนะยืนเขายืนเขายืนอันนี้คือความโอจีของจริงนะเว้ย
สุดยอดเราอะนั่งงงอยู่แบบนานเหมือนกันนะ
อืม
แบบสิบห้าทีอะ นั่งงงสิบห้าทีว่าเฮ้ยมันยังไงวะแต่พอแบบค่อยๆปรับตัวนะว่าไอเนี่ยไม่เหมือนใครละต้องทำความเข้าใจในความเป็นมันละโอ้โหแม่ง
อ่า คารวะเลยต้องคารวะเลย
ตบมือตบ ตบมือให้เลย
โหถ้าแบบให้ก็จะแตกกันนะอันเนี้ยมันแปลกอะ
ได้ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าสิ่งนี้เราให้แจ๊บไม่ได้
ต้องมาลอง
ให้แจ๊บไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันอยู่เหนือนอกเหนือจินตนาการคุณไปหมดเลยแต่อย่างที่ผมบอกนะสมมติถ้ามากินนะคุณอย่าตัดสินว่านี่คือข้าวหมูแดงที่คุณเคยกินมาก่อนในชีวิตไม่ใช่อันนั้นนะเอาออกเลยนะสมมติถ้าคุณมีข้าวหมูแดงที่คุณเคยกินมานะคุณจะมีข้อครหาว่าแบบเฮ้ยหรือมันต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่า
อืม เฮ้ยข้าวหมูแดงมันต้องอย่างนี้นี่ว่า
อย่างนี้อืม
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้สุดยอดสุดยอด แข่งกับฝนครับตอนนี้คุณผมขออีกสองคำได้ไหมเต็มๆแล้วเดี๋ยว
ได้ครับได้ได้ได้
เราไปกัน
ใส่กันยับเลย ปึ๊บ เล่นท่วมได้เลย หมูแดงเขาก็แปลกดิ
เนอะหมูแดงแบบหมูย่างอ่ะ
ใช่ แม่งกินแล้วเอ๊ะทุกคำ
เออ
เอ๊ะแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยยังไงวะ โอ้ดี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 ร้านนี้ชอบมาก ชอบ
ถูกนะเพราะแบบ
ถูก
พอจับทางได้ปุ๊บ
ใช่เลย
ใช่เลย
อืม
แม่งเป๊ะหมด
โอ้โหพอมีช่วงนี้ในคลิปเนี่ยแม่งแบบเจอ โอ จี ทีไรแม่งแบบรู้สึกว้าวที
นี่คืออีกหนึ่ง โอ จี
ไป
นี่คู่แข่งพี่มาวินพี่มาแวว พี่นันโหน่ง
จ้า
มาแวะ
ฮันโหน่ง
โอ๊ยวันนั้นไปนี่ไปไปไปขอนแก่น
มีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่า
อ่ามีเรื่องเล่าอ่ะ
ไปขอนแก่นเขาจะมีร้านขายหม่ำเนี่ยเมืองพลเนี่ย
ครับ
อืม
แล้วขับมาร้านนู้นร้านนี้ชื่อร้านไปร้านสุดท้ายชอบมากเลยหม่ำมาแวะ
ครับครับ ครับ
หม่ำมาแววขายหม่ำอ่ะ
หม่ำไส้กรอกหม่ำ
ให้
อืม
มาแวว
กรอบหม่ำ
มาแวะแล้วไม่ใช่แบบแวะแบบมาแวะตัวเดียวแวะ
นี่
ก็แววแบบมาแล้วนะอื
มาแล้วนะ
ม
คุณมีเรื่องเล่าสักเรื่องไหมถ้าแบบว่า
อุ้ยเอาสดๆเลยเหรอไม่มีหรอก
อ้าวคุณเล่าเลยคุณเล่าเลย
ไม่ หมายถึงแบบว่าสมมุติถ้าอันนี้เป็นช่วงแบบหนึ่งเรื่องที่คุณแบบจัดเดี่ยว comedy ป่ะ
อ่า
อ่า
คุณมีแบบเรื่องเล่าที่แบบเป็นประจำของคุณไหม
เรื่องประจำ
บุ๊กล็อก
มันคือมันมันมันจะเหมือนแบบนักดนตรีทำอัลบั้มเลยเว้ยสมมติโชว์ใหญ่หนึ่งโชว์แม่งเหมือนอัลบั้มอัลบั้มหนึ่ง
อืม
อ่า
แล้วเราจะคัดจากในโชว์นั้นเอาไปเล่นที่อื่น
เออมีไหมสมมุติว่าพรุ่งนี้จะไปเล่นเนี่ยมีสักแบบเตรียมเป็นมุกเด็ด
เออมี มันจะมีมุกแบบมุกหยอดเขาเนาะ
ความหมายของมุกหยอดคืออะไร
เล่นไปก่อนเล่นแบบเปิดยิ้มคนดูเป็น appetizer
อ่า มันยังไงอ่ะ
เขาเรียกว่าให้ให้มีการตอบโต้กัน
ให้แบบให้คนดูแบบกัดตกก่อนเล่นไวๆ
contact กันแล้ว
อ่าสมมุติว่าผมเป็นคนดูผม
คือคอม comedy เนี่ยอันนี้อันนี้พี่ยูจะสอนผมมาตลอดเลยว่าหมัดแรกเอามาให้ไวที่สุด
อ่า
สมมุติผมเป็นคนดู
ผมมาวันก่อนนี่ก่อนผมมาเล่นที่นี่ผมก็ต้องโทรไปซ้อมกับรุ่นพี่ผมไง
เออ
รุ่นพี่ผมจะมีที่ปรึกษามุกชื่อเชฟแมนผมก็โทรไปเลยเล่นนี่ผมจะเล่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมก็ถามว่าพอได้ไหมเขาบอกเออพอพอได้แล้ว
ครับ อ่า
<laughs> เราก็ไม่มั่นใจแล้วเริ่มไม่มั่นใจแล้วดิ
อ่าพอกูนึกตามปุ๊บกูจะยิ้มเลย
เออ เออยิ้มเลย
อ๋อ
เออยิ้มยิ้มยิ้ม
เออ
อ๋อพอได้แล้ว
ประมาณนี้เออพอได้แล้วแล้วเดี๋ยวพอตอนจบเนี่ย
อ๋อ
พอพอได้แล้วหมายถึงว่ามึงควรหยุดได้แล้วหรือ
อ่ะเราก็ไม่รู้แต่ว่าประโยคประโยคมันชวนให้คิดว่ามึงหยุดได้แล้วนึกออกไหม
ไม่รู้
อืมหรือว่าดีพอแล้วอ้าว
เออแต่พอสุดท้ายแล้วอันเนี้ยเราทิ้งไว้แล้วนะตอนจบเราอาจจะแบบว่าแต่ไม่รู้วันนี้ผมพอได้ไหมแต่ผมคิดว่าผมควรพอได้แล้วมันจะไปผูกตอนจบได้อีกอะนึกออกปะ
อ๋อ อ่า
แล้วมีแบบขอแบบ
อ่า
สักมุก
คุณคุณท้อใส่คนดูเลยวันนี้สักเรื่องเดียวเรื่องเดียวพอ
โห
อ่าเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง
ท้องน่าจะยากเอาเป็นท้อแทนนะ <laughs>
เอ้ยอันนี้ได้แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเค
โอเคพอแล้วเข้าดีกว่าเดี๋ยวอันนี้น่าจะดีกว่า ดีสุดเลย
เฮ้ย เหี้ยเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยววันหลังมาเตรียมมาสักเรื่องนะ
เดี๋ยวจดไว้
ไอสัตว์ส่งให้ขนาดนี้ไม่เอาอีก
มีเรื่องหนึ่ง
เออ
แน่กูเก็บไม่เอา เอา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 ทำอะไรก็ได้พวกมึง
ตอนที่แบบทำงานกับพี่ยูครั้งแรกไปบ้านเขาไง
ครับ ครับครับพี่อยู่บอสคุณอ่า
เข้าไปถึงบ้านเขา อาบอสผมขับไปถึงปุ๊บเชี่ยเขาดูยิ่งใหญ่นะรถมีรถจอดหน้าบ้านแล้วมีคนล้างรถให้อ่ะเปิดกระจก
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ไปเขาถามเลยมหากตัญญูใช่ไหมครับ
โอ
โอ้
้
โอ้ย
ยแสดงว่าเนี่ยเป็นบอส
ยิ่งใหญ่
สีโตของจริงอ่ะ
จริงๆแล้วตีใหญ่อะของจริงแล้ว
สีโตสีโตสีโต
เดินเข้าไปในบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปครับเดินเข้าไป
ครับ
อ่า
ในบ้านปุ๊บเราก็เดิน
คนนั้นแก่ไหม
โอ้ยอย่าเพิ่งไปถามเขาสิเขาท้องโชว์ไม่ใช่มุกล็อก
แก่ๆเลยก็เป็นเหมือน feel แบบคนขับรถแก่ๆเลยพี่สวัสดีครับเออเทพสวัสดีเออพ่อกูเอาพ่อไปล้างรถ
ครับผม
แล้วชอบชอบพ่อป่ะอุ้ยอยู่ตั้งแต่พ่อเจอรถมานะคันนี้พ่อชอบสุดเลยนึกว่าขับดีล้างง่าย
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวสมรรถนะ
ชอบล้าง ชอบล้างรถ
อ่าครับ
แล้วพอออกไปดูนะคราบเต็มเลย ล้างง่ายจริงอ่ะล้างง่ายๆ
คือพ่อล้างง่าย
อ๋อ อ๋อคุณอ่ะนึกว่าพ่อเขาอ่ะเป็นคนแบบล้างรถ
ๆอ่า
เออ
เขาจะเป็นพ่อบ้าน
พ่อบ้านนึกเป็นพ่อบ้าน
อ่า
ที่ไหนได้เป็นพ่อเขาเลย
เป็นพ่อมาเลยพ่อจริงเลย
พ่อจริงเลย
ไอ้พอได้พอได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้ได้แล้วได้
พอได้ไหมพอได้ไหม
พอได้แล้ว
พอได้แล้ว
เห็นไหมเก็บกินต่อได้
พอได้แล้ว
โอเคนะปิดปิดคลิปไปดีเนาะฝนตกแล้วไปครับผม
ไปฮะไปฮะ
ไปไป สุดยอด
ร้อยเก้าสิบหกบาท
อร่อยมาก อร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะวันหลังแวะมาใหม่
ได้
ครับ
ไม่เคยกินข้าวหมูแดงแบบนี้มาก่อน
ตามรอยใครมาหรือว่า
ตามเข้ามาเนี่ยนะ ผมก็ดูดูเข้ามา
ไม่ได้คิดเองหรอก
ไม่ได้ ไม่ได้คิดเองหรอกฮะ
นี่ยังหอมอยู่เลยอย่างนี้เลย
เช็คนะ คิว ซี นะ
เห็นป่ะเขา คิว ซี ตลอดนะ
คิว ซี
คิว ซี ตลอดนะ
มันเป็นเหมือนน้ำจิ้มถั่วใช่ไหมครับ
มันมันมันผสมหลายอย่างอะ
สมหน่อยเห็นป่ะ
เออ
มันหอมจนเราไม่รู้อะแต่มันนัวมากไงสุดยอดครับไม่รู้ว่าตอกอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าข้าวหมูแดงเท็กซัสอะแค่นั้นเอง
ข้าวหมูแดงเท็กซัสรู้อยู่แล้วตอบเท็กซัสนี่แหละ
นะครับผมตอกเท็กซัสนะครับไม่รู้ว่าจะกินอะไรต่อดีครับตอนนี้
คนจะกินอีกเหรอ
ตอนเนี้ยกูอยากนั่งกินกาแฟก่อน
นั่งเฉยๆเลยอ่ะ
อืมนั่งเฉยๆกินน้ำ
เฮ้ยเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไม่คุยอะไรกันอีกแล้วนะเราพอแล้วนะ
พอพอได้แล้ว
พอได้แล้วนะ
อันนี้พอจริงเลยป่ะ
เรามาเก็บไอ้ที่เป็นต่อของเท็กซัสนะครับตอนนี้ได้สามร้านถ้ามีร้านอะไรที่เราตกหล่นไปหรือว่าอยากแนะนำผมรบกวนหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยที่จะมาปิดตอกเท็กซัสเนี่ยเราต้องกินสุกี้เท็กซัสโอ้โหใกล้ไป โอ้กลัวไม่เด่นกลัวไม่ดังไอเวน
หลบหลบรถหลบรถหลบรถ
กลัวไม่เด่นกลัวไม่ดังไอ้เหี้ย
อยากดังจริงๆ
ชอบจริงๆในเรื่องให้โดนเนี่ย <laughs> ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมาปิดที่สุกี้เท็กซัสให้ได้ครับผม
ครับเฮ้ยเนื้อแพะนี่ดังเลยเนื้อแพะได้อยู่
ดังครับผมผมได้ยินแต่เนื้อแท้เพิ่งเคยเห็นเนื้อแพะ
เอาใจพี่โต
เนื้อเอาใจพี่โต <laughs> สักนิดนึงจะเอาให้ได้จะให้เขาชอบให้ได้ <laughs> เอาครับผมเดี๋ยวว่ากันใหม่
สักนิดนึงสักนิดนึง <laughs> ครับ
รบกวนแนะนำมาด้วยนะครับถ้ามีอะไรที่แบบว่าแนะนำในตอกเท็กซัสสมมุติถ้าคนมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยย้อนกลับไปดูอีกสองคลิป
ครับ
นะครับที่เราเดินอยู่แถวนี้นะ
อืม
ไปครับ
ฝากอะไรนะ
ก็นั่นแหละครับใครอยาก
พอแล้วครับโอเคครับผม
ไปไปไปฮะไปฮะไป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 ฮะ
ขอบคุณครับ